สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ที่วัดร้างกลางป่านะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็ตามคุณพี่มานะคะ ที่ว่าคุณพี่คนมีเซนส์สื่อสารสัมผัสได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็นิมนต์พระมาฉันเพลที่วัดร้างกลางป่าด้วยนะคะ ซึ่งคุณพี่ก็ได้เตรียม ภัตตาหารมาถวายพระนะคะ แล้วก็ซื้อของมา เส้นไหว้พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ จะมาเข้าทรงเอาตัวเลขด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็กำลังจัดเตรียมของอยู่นะคะท่านผู้ชมคะค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิติตัง
สาธุ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะคุณพี่คนที่ว่าสื่อสารสัมผัสได้นะคะ ก็ กำลังจุดธูปเปิดโชคเปิดลาภนะคะท่านผู้ชม เป็นคนที่ว่ามีเซนส์และก็สื่อสารสัมผัสได้นะคะ คุณพี่คนนี้ก็แม่นมากๆนะคะท่านผู้ชม
Wala sangka cincin la po cincin li pipi la taka wala cincin le wala teka cincin po seko wala tisa li li tingka chala wala tisa li te wala sungka po sisa ka cumpa po sisa li li
อยู่เฮ็ดบนในห้องยมใหญ่
wala cincin li
เดี๋ยวไปเย็น
Wala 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 susala wala sisa kacho wala sisa li wali tisa li wali tika chopo pa sisa kacho wala sisa la wala sisa li wali tinchili te saka wala sisa la wala sisa la kala ta sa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 la kala ta ta wala tinchili te Fo fe fo fe la to pa sisa kacho wala sisa li wali tincha po sisa kacho wala tincha la wala tisa li wali tinchili li te kara wala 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 to wala tengka wala sisa li ti pi la to ka po sincha li la to wala tinchili te fo fe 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 fo la ka la wala tisa li wala tisa li te kara wara wala wala tencha la kala ta sala kala ta sala kala ta sala kala ta kala sing saka sing chan li pi pi la to ko sala kala sala kala to wala kara sing sali bi li to ko kwa sing chali te sing li te pi la ta ka Di piri tu kaco wala sisa kaca lapo sisa kaca celapo pese seli pipi lata seceli wa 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 seceli pipi pipi seka celapo pasi celi
ถ่ายรูปเนี่ยมันจะถ่ายรูปเนี่ย
ซาลาก็ว่า
นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ซึ่งเมื่อกี้คุณพี่ร่างทรงคนมีเซนส์สื่อสารสัมผัสได้นะคะ ก็มาทำพิธีเปิดเนตรนะคะ ท่านผู้ชมเปิดโชคเปิดลาภนะคะ ก็คุณพี่คนเป็นคนที่ว่าแม่นมากๆเหมือนกันนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็มาขอแล้วก็ได้ตัวเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าไม่มีใครได้มาขอกับคุณพี่นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่รู้นะคะ ท่านผู้ชม ตอนที่คุณพี่มาเอามาขอก็แอดก็ไม่รู้ค่ะ งวดนี้ก็เลยจะมาตามตัวเลขจากร่างทรงท่านนี้ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็มี สี่ห้าหนึ่ง กับ เจ็ดห้า นะคะ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ตะโกนดังลั่นป่าเลยค่ะ ท่านผู้ชม ดังมากๆนะคะ ช่วงท้ายๆก็จะบอก เจ็ดเก้า เน้นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ แอดก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ของช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ค่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ